สืบเนื่องจากงานเทศกาลวันไหลที่ชลบุรีเนี่ยยังไม่จบ เมื่อวานนี้ที่ซอยบ่อนไก่อะค่ะที่มีการรวมตัวกัน แล้วเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นทางด้านของกลุ่มที่มีปัญหากันมาเจอกันก่อน มือปืนคือว่าจักรเขาบายสีฉายาเขาเนี่ยเอาปืนมาด้วย แล้วเอาปืนยิงมั่วไปหมดเลย เหตุการณ์นี้มีน้องคนหนึ่งอายุ 13 ปี
ครับ
คุณผู้ชมคะรับเคราะห์และน้องผู้หญิงคนนี้อะไรรู้ไหมเป็นลูกสารวัตรในพื้นที่ ส่วนฝั่งของคู่อริเองเนี่ยเห็นบอกว่าเสียชีวิต1รายนะคะ
ผมก็เดินมาใช่ไหมผมเห็นเขากำลังจะยิงกันละผมก็เดิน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 เลี่ยงออกมาเลี่ยงออกมาผมทีนี้เดินเลี่ยงมาได้แค่นิดเดียวอ่ะ
วันนี้จึงมาแนะนำเว็บตรงที่มั่นคงที่สุด pgc.game คุณจะหมดปัญหาในการเล่นแล้วเจ๊ง เล่นแล้วไม่แตกแน่นอน แอดไลน์มาที่ @pgc.game
เขาก็ยิงเลย
ยิงกี่นัด
ยิง ประมาณ5 นัดนะครับผม
ห้านัด
5 นัด ยิงยิงยิง เหมือนเขาจะยิงเปิดทางอะครับผม
อืมอืมอืม
เหมือนเขายิงเปิดทางเพราะว่าคนชื่อฟิล์มคนตายไปกระโดดล็อก แล้วคนที่จับบอกว่า ถ้ามึงไม่ปล่อยก็กระโดดล็อกคอแล้วเอามีดจี้อันนี้มีคนเล่าให้ผมมาอีกแบบหนึ่งนะก็คืออีกมุมหนึ่งเอามีดจี้คนชื่อจักรก่อน
อืม
ทีนี้เขาก็เลยยิงเลย
อืม
ยิงยิง ยิง ยิงไม่รู้กี่นัดครับผม
อืมอืมอืม
แต่ที่จะผมจำได้5 นัดที่มาโดนผมด้วย5 นัดแต่โดนผมอะ2
อืมอืม
นัดเข้าไปตรงนี้เลยที่จุดเดียวเลย
อืม อืม อืม
และที่พี่ผมก็โดนถากๆใช่ไหมครับ
อืม
ก็วิ่งหนีกันไป
อืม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 
ก็มีแค่นี้ครับผม
แล้วตอนโดนยิงรู้ตัวไหมว่าโดนยิง
รู้ตัวครับ
รู้เลยว่าโดน
รู้ครับแต่ไม่คิดว่าเข้าครับ
ลงลง
ไหวไหม
เก็บไว้โทรศัพท์เก็บไว้ไม่เป็นไร
ให้เอากู้ภัยมาทำก่อน
เดี๋ยวก็
ไหวป่ะจัก
เอา
ดูเบื้องต้นก่อนนะ
ไหวไม่ไหวก็เข้าโรงพยาบาล ก่อนก็ได้
ให้เขาล้างแผลดีกว่า
ดู ทำตามเป็นกระบวนการก่อนเนาะ
เดินไหวป่ะเอารถเข็นมาไหมครับ
เอารถเข็นมา
เดินก่อน
เอาแฟนเอาไปนี่เอาแฟน
เรามามอบตัวนะเรามามอบตัวนะ ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจมามอบตัวนะที่เป็นตัวแทน การกองการจังหวัด นะ มาเรามอบตัวเรานะแต่เราเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ นะ เนื่องจากได้ เมื่อวานนะ ไป ยิง ผู้เสียหายแก่ชีวิตหนึ่งรายนะเนี่ยศาล อาญานัดออกหมายจับเรามานะครับ หมายจับที่2 6 ครับนะแจ้งข้อกล่าวหานายจักรีหรือจักร นะครับ เลขประจำตัว 12009ครับ แจ้งข้อกล่าวหาเรา ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นอาวุธปืนซึ่งอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ โดยไม่อนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวและที่จำเป็นเร่งด่วน และยิงปืน เพียงแค่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ ครับในชั้นจับกุมเนี่ย เรารับว่าเราเป็นบุคคลตามหมายจับนะครับ ส่วนข้อกล่าวหาเนี่ย เราปฏิเสธนะครับนะเป็นสิทธิ์ของเราอยู่แล้วนะโอเคเดี๋ยวก่อน เนี้ย เบื้องต้นเรามีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับให้การเราใช้วิธีการ นะครับมีสิทธิ์ปรึกษาในความพบญาติปรึกษาผู้ที่ไว้วางใจนะครับมีสิทธิ์
เมื่อวานไปก่อเรื่องมาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้
เรามาทราบข่าวตอนไหน
แต่คาบข่าวจน กี่ทุ่มอ่ะ2 ทุ่ม พี่ชายมาบอก เขามีเรื่องกันเขาโทรศัพท์กันนั่นแหละ เขาเป็นคนดีนะเขาไม่เคยยุ่งกับใครแม่คิดว่ามันไม่น่าจะใช่ไง เพราะมันไม่เคยทำใคร
ตอนนี้ก็ยังเชื่อว่าไม่ใช่ลูกตัวเองที่ก่อเหตุ
ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อ เขาเป็นคนที่ว่าไม่เคยทำใครโกรธไม่เคยทำอะไรใคร เขาเป็นคนแบบนี้
เขารักเพื่อนรักฝูงอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่รู้อ่ะเพื่อนฝูงเขาก็ไม่รู้ เพราะไม่เคยคุยกับเพื่อนกับฝูงเขาเพื่อนฝูงเขาไม่ได้เคยมาบ้านไม่เคยอะไรไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
พี่จักรคะบอกได้ไหมคะว่าทำไมถึงก่อเหตุนะคะ บอกได้ไหมคะว่าทำไมถึงก่อเหตุนะคะ พี่อยากจะขอโทษผู้บริสุทธิ์ที่ถูกยิงไหมคะ
ดันครับอย่าดัน
อย่าดันอย่าดันครับ
พี่อยากจะพูดอะไรไหมคะ
ปิดเลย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 